สวัสดีครับผม เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาเล่าพี่น้องเนาะ เรื่องอะไรว่างั้นก็เรื่องที่เป็นกระแสกันเนาะในเพจในอะไรนี่แหละ อยู่ประเทศลาวครับ เกี่ยวกับ ภูมิประเทศป่าไม้อะไรพวกนี้แหละครับพี่น้องเนาะ <coughs> ป่าไม้อะไรว่าป่าสงวนพี่น้องเนาะตัดกันอีกแล้วครับผม หมดป่าไม้หมดไม่เหลือแล้ว ออกซิเจนจะไม่มีหายใจแล้ว รู้หรือเปล่าว่าตัดไม้นี่มันคือการ <coughs> ฆ่าตัวเองทางอ้อมนะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดเหมือนผมไหม ถ้าไม้หมดเนี่ยออกซิเจนเราก็ไม่มีเลยนะ เนี่ยอย่างร้อนๆทุกวันนี้ก็เพราะอะไร เพราะเราตัดไม้เยอะนี่แหละ ไม่มีต้นไม้ ต้นไม้มันเกือบจะหมดแล้ว ประเทศอื่นเนี่ยเขาอนุรักษ์กันปลูกเนาะ ลาวนี่ตัดกันบึ้มบึ้มพี่น้องเออเฝ้าแล้วก็โอ้ปวดหัวน้ำมันทานผู้นำบน ตัดขายหมด จักเอาไปเฮ็ดหยังเงิน <coughs> ว่าพัฒนาประเทศก็บ่คือบ่เห็นหยังมีพอปานใด คือว่ายืมหันยืมผู้นั้นผู้นี้ก็คือบ่เห็นว่าใช้เขาเขาเจ้าบ่จักเทื่อเนาะ อันนี้ก็ จักจังใดยังวะ ไม่รู้ยังไงกัน ขายโน่นขายนี่ แล้วก็ไม่มีแต่ไม้หรอกเห็นลงข่าวในอันนั้นลาวอีกก็อะไร สัมปทานภูบอกภูเบี้ยแล้วอันนั้นทองของทองคำอีกแล้ว แต่ไม่รู้ก็ได้กับเขากี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เนาะ <coughs> อ่ะก็เข้าเรื่อง ไม้ดีกว่านะพี่น้อง ผมเห็นเขาลง ปีที่แล้วเนาะ เขาไปเที่ยวกัน ผมเอาคลิปเขาลงมาเนาะ ไม่ได้เอาคลิปหรอกเอาภาพลงมาเนาะตัดต่อให้พี่น้องดูนะ โอ้ธรรมชาตินี่คือ ป่าสงวน ป่าสงวนนะสวย ภูเขาควายนี่แหละ แล้วก็อะไร ที่สวยได้โพสภาพขึ้นให้ดูนะพี่น้องขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย คือมันปีที่แล้วยังสวยอยู่ แต่ปีนี้เนี่ยเตียนแล้วพี่น้อง เตียนลืม <laughs> ไม่น่ามันถึงร้อน เอ๊ะมีผลกระทบไปทั่วนะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ตัดไปแล้วทั้งหนาโอ้ยพูดมาแล้วก็ พูดไปก็ทำอะไรไม่ได้พี่น้องเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นผู้ใหญ่นะขันเทิงเพิ่นว่าซั่นซะ กูเจ้าของประเทศกูจะขายหยังกูก็ขายว่าซั่น <laughs> ก็สิจังซั่นตัวเนาะพี่น้องก็คงอย่างนั้นแหละ เขาก็คิดอย่างนั้นมีอะไรก็ขายหมดแหละ ขายไปก็ให้มันเกิดประโยชน์มั่งเนาะทำโรงเรียนน่ะทำให้มั่ง พวกนักเรียนน่ะตามชนบทน่ะโอ้ยโรงเรียนเนี่ยก็ ยังก็ <coughs> เล้าไก่ พูดตรงๆนะ ตั้งแต่สมัยผม ยังเรียนเนาะ ประมาณสามสิบปีที่แล้วเท่าที่ผมเรียนนะ ประมาณสามสิบปีนี่แหละอ่ะผมก็อายุไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ก็ไปบวกลบคูณหารเอาคือผมรู้มาตั้งแต่เรื่องไม้พูดเรื่องไม้นะ ตามเรียนภูมิศาสตร์มาเนี่ย พื้นที่ของประเทศลาวเนี่ยไม้ในกวมเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ทุกวันนี้ประมาณสามสิบหรือสามสิบห้ามันเกินกว่าครึ่งแล้วมันจะหมดแล้ว ที่จริงควรจะรักษาไว้นะ รักษาอะไรรักษาไว้นี่แหละเผื่อมัน ผลิตออกซิเจนให้เราหายใจนี่แหละถ้าไม่มีออกซิเจนเราก็ตายเหมือนกันเนาะ แต่อันนี้ไม่รู้แล้วขายจนหมด ไม่รู้ไปทำอะไร พูดมาแล้วก็ เซ็ง ทำอะไรไม่ได้นะพี่น้องก็ได้แค่พูดแค่นี้ช่วงผมยังเด็กนะอยู่สวรรณเขตนะถ้าคนสวรรณเขตจะรู้ดีช่วงประมาณสามสิบปีที่แล้ว เขาจะเรียก แถวสนามบินเนาะเขาเรียกเดินย่น อยู่ฮานามิลานไม้นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงไม้นี่เท่า ถังสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรอ่ะ พี่น้องเคยเห็นป่ะถังถังใส่น้ำน่ะ อย่างนั้นแหละสูงโอ้โหไม่ต้องพูด ตั้งแต่ผมยังเด็ก ผมเข้ามาในเมืองเมื่อก่อนปั่นจักรยานเข้ามากับพ่อ จะเห็นเขาเรียกโปไม้ภาษาลาวโปไม้ แล้วก็ลงเลื่อยเนี่ย ตั้งแต่ตัวเมืองออกโน่นเส้น เส้นขึ้นเวียงจันทร์เส้นสิบเลขที่สิบสามหรือเปล่าเขาเรียกยันหลักสิบสอง สิบสาม สี่สิบห้ามีทุกทุกกิโลเมตรมีโรงงาน โรงไม้อะโรงไม้โรงเลื่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโรงหนึ่งโรงคิดดู ผ่านมาสามสิบปีแล้วแต่เดี๋ยวนี้ มันก็เกือบหมดอย่างว่าอะไรไม้เนาะเกือบหมดแล้วพี่น้อง เกือบหมด หมดแล้ว เอาตามง่ายๆหกเจ็ดปีให้หลังเนี่ย หกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงไม้ขยุงขายดีๆนี่ยิ่งไม่ต้องพูดบ้านผมเนี่ยเตียนลืมเลยเดี๋ยวนี้ ต้นไม้ประดู่ไม้แดงนี่ไม่ค่อยมีเลยไม้เนื้อแข็งนะมีแต่ไม้เนื้ออ่อนป่าก็เตียนลืมเลยพี่น้อง พูดมาแล้วก็นะเศร้าพี่น้องเอ้ยเศร้าใจพูดเรื่องไม้เรื่อง แล้วก็ทรัพยากรต่างๆก็เริ่มจะล่อยหลอแล้วลาวเนาะ พูดไปก็แค่นั้นแล้วพี่น้องเราก็มาแชร์กันนะให้ฟังเนาะแค่นี้แหละมาแชร์กันแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ปล่อยเขาทำไปเนาะ ทุกวันนี้ก็ เตียนลืมพี่น้องเดี๋ยวจะเอาภาพขึ้นให้ดูนะอย่างที่บอกแหละ นะพี่น้องนะดูไปตามนี้แหละ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากช่วยกดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ผมว่าจะแต่งเป็นเพลงดีไหมพี่น้องครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมาก บายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม